ต่อจากตอนที่แล้วโคฮาคุได้นำทองคำขาวมาให้เซนคูได้สำเร็จแต่โดยไหวพริบของอิบาระทำให้เขารู้ตัวว่าตอนนี้มีคนรอบเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันทันทีที่เซนคูได้ทองคำขาวมาเขาก็เร่งทำน้ำยาฟื้นฟูทันทีโดยคนแรกที่เขาจะชุบนั้นก็คือปูคาเซกินั่นเองนี่ก็คือเนื้อหาในตอนที่แล้วก่อนจะเข้าสู่ตอนที่ 12 กันผมขอรบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและท่านสามารถชมเรื่องนี้ได้ที่ปีริปีริ โอเคเข้าสู่ตอนที่ 12 หลังจากที่หน่วยของเซนคูได้ทองคำขาวมาเขาก็ลงมือสร้างน้ำกรดไนตริกทันทีและแล้วในที่สุดพวกเขาก็สร้างมันได้สำเร็จเซนคูรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพียงเท่านี้พวกเราก็สามารถชุบคนได้อย่างไม่จำกัดแล้วและทันทีที่ได้กรดไนตริกมาเกนก็ถามถึงดินปืนขึ้นมาเลยตอนนั้นนายพูดถึงดินปืนใช่ไหม เซนคูก็บอกอันที่จริงก็สร้างได้เป็นโหลๆเลยล่ะถ้าเรามีโรงงานใหญ่ๆอะนะแต่ตอนนี้ผลิตได้แค่กระจึงเดียวเท่านั้นแหละเรียกได้ว่าเฟลสุดๆกับการสร้างดินปืนแต่ทว่าดินปืนมันไม่ใช่ประเด็นหลักเลยสิ่งแรกที่เซนคูต้องการคือใช้น้ำยาฟื้นสภาพปลุกเพื่อนออกมาแบบรัวๆต่างหากโดยคนแรกที่เขาจะชุบนั้นคือปู่คาเซกินั่นเองและปู่คาเซกิก็คือช่างฝีมือที่ต้องผลิตโดรนลอยฟ้าอีกด้วยและเมื่อเซนคูวางแผนไว้แบบนี้ก็หาวิธีชิงรูปปั้นคาเซกิออกมาแต่ทว่าในตอนที่พวกเขากำลังส่องกล้องดูสถานการณ์นั้นลูกน้องของอิบาระเนี่ยก็โยนรูปปั้นปู่คาเซกิลงทะเลเฉยเลยแถมร่างของปู่นั้นก็ขาดครึ่งอีกด้วยเป็นเรื่องยากมากที่จะช่วยออกมาแต่เกณฑ์ก็มองอีกมุมถ้าถูกโยนทิ้งแบบนี้อาจจะนำร่างมาง่ายกว่าที่คิดก็เป็นได้ดีกว่าไปชิงบนเรือที่มียามเฝ้าหนาแน่นแต่โซยุก็เกิดเป็นห่วงขึ้นมาเพราะกระแสน้ำอาจจะพัดร่างไปคนละทิศคนละทางก็เป็นได้ซุยกะเลยคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยต้องพึ่งริวซุยแล้วล่ะเธอจึงส่องดูร่างของริวซุยแต่ปรากฏว่าอิบาระเห็นการแต่งตัวของริวซุยเนี่ยมันหรูหราที่สุดของคนบนเรือเลยคิดว่าอาจจะเป็นหัวหน้าของพวกนี้ก็เป็นได้จึงนำตัวกลับหมู่บ้านไป และร่างของริวซุยนั้นก็ถูกนำไปใช้ตามหาคนที่รอบเข้ามาอีกด้วยอิบาระเนี่ยก็ประกาศต่อหน้าสาวๆเลยว่าหมู่บ้านของเรามีผู้บุกรุกแฝงตัวเข้ามาถ้าพวกเธอไม่ใช่พวกของมันแล้วก็ทำลายรูปปั้นได้อย่างง่ายดายใช่ไหมล่ะ เมื่อประกาศเสร็จอิบาระก็ให้สาวๆแต่ละคนเนี่ยฟันรูปปั้นทีละคนทีละคนโคฮาคุก็โกรธจัดๆเลยครับแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นเองเซนคูก็วิทยุเข้ามาและบอกอะไรบางอย่างแก่โคฮาคุซึ่งโคฮาคุก็ตกใจพอสมควรและแล้วเมื่อถึงคิวของโคฮาคุเธอก็ลงมือจัดการรูปปั้นริวซุยเป็นชิ้นๆเลยครับกินโรเห็นคือเวอร์มากและเมื่อเธอจัดการเสร็จทั้งกินโรและอามาริลิสก็รีบเก็บชิ้นส่วนที่เรียราดทันทีและในตอนนั้นเองโคฮาคุก็พูดกับทั้งสองว่าไม่ต้องห่วงแม้เราจะไม่มียูซึริฮะแต่ฉันต่อยให้ชิ้นส่วนมันสวยๆแล้วล่ะ และแล้วเมื่อจัดการกับริวซุยเสร็จพวกเขาก็ส่งชิ้นส่วนของริวซุยเนี่ยไปให้หน่วยของเซนคูทันทีโดยส่งผ่านหนูเครื่องยนต์นั่นเองเกณฑ์เห็นการขนส่งนี้ถึงกับสยองไปเลยแต่หน้าของเซนคูเนี่ยเหมือนจะดีใจมากกว่าเพราะหาวิธีแบบนี้ได้แถมพี่แกก็ตั้งชื่อแผนการนี้ด้วยนะว่าการแหกคุกด้วยการหั่นอวัยวะไงล่ะและแล้วหน่วยของโคฮาคุก็จัดส่งไปเรื่อยๆจนในที่สุดร่างของริวซุยก็ประกอบจนครบซุยกะที่เห็นริวซุยปุ๊บเธอก็รู้สึกติดหนี้บุญคุณขึ้นมาเลยเพราะตัวริวซุยนั้นได้ช่วยซุยกะจากลำแสงสีเขียวเธอก็เลยตอบแทนได้แค่พับกระดาษเป็นหมวกกัปตันแค่นั้นเองจากนั้นเซนคูก็เทน้ำยาลงไป และแล้วแสงตามร่างกายก็เริ่มเป็นประกายซึ่งเกณฑ์ก็สังเกตว่าทำไมการชุบครั้งนี้ถึงไม่มีเสียงแปรๆจากเศษหินออกมาเลยเซนคูก็เลยอธิบายว่าเพราะครั้งนั้นหินมันผ่านเวลามาอย่างยาวนานแต่ครั้งนี้ถูกเป็นหินแค่ไม่กี่วันเองจึงไม่มีการสึกกร่อนของหินยังไงล่ะ และแล้วการฟื้นสภาพริวซุยก็ออกมาอย่างสวยงามริวซุยก็หันไปพูดกับเซนคูว่าฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจพวกแกมากตอนนี้ฉันได้ถูกจารึกเป็นมนุษย์คนแรกที่ฟื้นคืนชีพถึง2ครั้งแล้วเดี๋ยวผมขอนอกเรื่องตรงนี้สักแป๊บนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมดูตรงนิ้วของริวซุยเราจะเห็นว่ามันไม่มีแผลเป็นที่เป็นสีดำๆแล้วนั่นก็เพราะว่าการกลายเป็นหินมันถูกซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์นั่นเองเมื่อริวซุยฟื้นสภาพเสร็จก็เดินดูรอบๆเขาจึงเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้คือต้องชุบปูคาเซกิสินะเซนคูได้ยินคำนั้นก็เลยชมไปว่าหัวไวจริงนะหมอนี่ซึ่งริวซุยเองก็หันไปชมซุยกะเช่นกันพยายามได้ดีมากซุยกะแบกรับภาระอันหนักอึ้งในฐานะผู้รอดชีวิตบนเรือได้ตอนนี้เป็นนักรบอย่างภาคภูมิแล้วนะซุยกะได้ยินคือเขินทะลุแตงโมเลยครับและริวซุยในตอนนี้เขายังเข้าใจเป้าหมายของเซนคูอีกด้วยเราจะชิงลำแสงช่วงที่ศัตรูขว้างมาสินะเป็นสงครามกลางเวหาฉันพูดถูกใช่ไหมล่ ซึ่งริวซุยก็เดาถูกหมดนั่นแหละแต่เซนคูแม่งกวนตีนซะเหลือเกินเลยบอกไปว่าเดาผิดว่าเพื่อนริวซุยคือเอ๋อเลยครับ กลับมาที่แผนการชุบปูคาเซกิกันต่อหน่วยเซนคูก็มาส่องดูสถานการณ์บนเรือแต่ปรากฏว่าอิบาระเนี่ยมันขี้ระแวงมากๆตั้งยามเฝ้าแม่งสนาเลยเป็นไปได้ยากโคตรๆที่จะกู้ร่างบริเวณนั้นแต่โดยความห้าวของริวซุยเนี่ยต้องการกู้ร่างเดี๋ยวนี้จึงชวนโซยุตดำน้ำไปทันทีแต่ก็ไปไม่ถึงไหนหรอกไม่ไหวและกูขอขึ้นก่อนน้ำแม่งลึกมากและในตอนนั้นเองเซนคูก็เกิดไอเดียดำน้ำสุดหรรษาได้เราจะประดิษฐ์ถังออกซิเจนกันเมื่อคิดได้ดังนั้นเซนคูก็แยกชิ้นส่วนห้องแลบทันทีเกนก็โวยสิครับเฮ้ยแยกชิ้นส่วนทำไมฟ้าคือเซนคูเนี่ยไม่มีเวลาแปรรูปเหล็กไงก็เลยต้องใช้วิธีนี้แทนเมื่อได้ท่อเหล็กมาก็เอาฝาปิดแล้วก็เชื่อมมันทันทีแต่รูปร่างถังเนี่ยก็น่าห่วงซะเหลือเกินริวซุยเลยถามไปว่ามันทนแรงดันน้ำไหวปะนี่เซนคูก็ตอบไปว่าฉันเคยทดลองมาแล้วไหวชัวร์และนี่ก็คือโฉมหน้าถังออกซิเจนริวซุยเห็นแม่งคือเอ๋อเลยครับมันดูทุเรศไปไหมพวกจากนั้นก็แยกชิ้นส่วนห้องแลบต่อทั้งสายเอ่ยลูกสูบเอ่ยแยกออกมาให้หมดจากนั้นก็เอาลูกสูบเนี่ยมาทำเป็นที่เติมลมเกณฑ์เห็นก็คิดว่าการปั๊มลมนั้นจะง่ายมากๆแต่นั่นแหละแค่ช่วงแรกเท่านั้นพอแรงดันในถังเยอะเข้าทั้ง4คนถึงกับต้องโหนคันโยกกันเลยทีเดียวเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนครบ10 ชั่วโมงจนในที่สุดถังออกซิเจนก็ผลิตได้2ถังเช้าวันต่อมาทั้งริวซุยโซยุตจึงดำน้ำกู้ร่างคาเซกิทันทีโดยร่างของคาเซกินั้นอยู่บริเวณเรือเพอร์ซิอุสจึงว่ายไปบริเวณนั้นในขณะที่หน่วยของเซนคูรอบนเรือนั้นเกนก็เกิดสงสัยเอ๊ะจะหายใจในน้ำเนี่ยได้นานแค่ไหนเซนคูก็ตอบว่าประมาณ10 นาทีน่ะก็ถือว่าน้อยมากๆแถมเครื่องสูบเนี่ยก็ระเบิดไปแล้วด้วยทำให้การดำน้ำครั้งนี้สำคัญมากๆและในขณะเดียวกันโซยุตก็พยายามชี้นิ้วอธิบายให้ริวซุยฟังการโยนร่างของคาเซกิเนี่ยถูกโยนจากตรงนั้นนะน่าจะพัดไปทางนี้อะไรแบบนั้นทั้งสองก็ดำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเจอกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดทำให้ร่างรูปปั้นนั้นถูกพัดรวมไปอยู่จุดเดียวกันซึ่งพื้นที่บริเวณนั้นมีร่างลูกเรือเต็มไปหมดปู่คาเซกิก็อยู่ในนั้นเช่นกันแต่ทว่าพอริวซุยจะกู้ปู่คาเซกิขึ้นมา ร่างของคุณปู่เนี่ยก็ลงไปลึกมากๆไม่สามารถดึงขึ้นได้เลยเกณฑ์ก็ดึงเชือกเตือนสัญญาณว่าตอนนี้เหลือ4 นาทีแล้วนะทั้งสองก็ยังไม่สามารถกู้ร่างได้เลยริวซุยจึงรีบดึงเชือกส่งสัญญาณเป็นรหัสมอสที่เป็นอักษรตัวแซดเกณฑ์ก็เลยพยายามตีความหมายมันจึงสรุปได้ว่ามันคือน้ำยาฟื้นสภาพนั่นเองเซนคูจึงส่งน้ำยาฟื้นสภาพผ่านเชือกไปเมื่อถึงมือริวซุยริวซุยก็ว่ายไปหาไทจูทันทีเพื่อจะปลุกเขาให้ดึงคาเซกิขึ้นมาแต่โซยุตก็เกิดสงสัยแล้วจะใช้น้ำยาฟื้นสภาพในน้ำได้ยังไงซึ่งริวซุยก็จะใช้ออกซิเจนนี่แหละเป่าใส่หน้าของไทจูจากนั้นคอยเทน้ำยาฟื้นสภาพผ่านอากาศไปแต่ในตอนนั้นเองไทจูดันแขนขาดซะงั้นชั่วพริบตาเดียวโซยุตก็นำแขนของไทจูมาต่อให้และไอ้ตรงนี้เองริวซุยก็รู้สึกอึ้งกับความทรงจำของโซยุตเป็นอย่างมากแค่มองแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าแขนนี้เป็นของเขาและเมื่อได้แขนมาก็ลงมือปล่อยอากาศเทน้ำยาฟื้นสภาพทันทีเมื่อไทจูฟื้นขึ้นมาริวซุยก็ใช้อากาศเนี่ยปล่อยออกมาเพื่ออธิบายว่าช่วยคาเซกินะแต่ไทจูไม่ต้องการหรอกอากาศพวกเนี้ยเพราะพี่แกมองหน้าริวซุยก็รู้ได้ทันทีว่าริวซุยเนี่ยจะสื่ออะไร แหมพลังพวกพ้องนี่มันเหนือชั้นจริงๆและแล้วไม่นานนักทั้งสามก็สามารถกู้ร่างคาเซกิได้สำเร็จและนี่ก็คือเนื้อหา Dr. Stone New World ตอนที่ 12 สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Punch Out.